พักฟังเพลงสูตรคูณกันก่อนนะคะ เด็กๆจะได้เก่งกันทุกคนไง คราวนี้มาถึงสูตรคูณแม่สิบกันแล้วนะคะ มาเร็วพวกเรา มาเร็วมาเร็ว พร้อมแล้วไปกันเลย
มามามาสนุกกับเพลงสูตรคูณ มาพวกเรามาท่องสูตรคูณกันเถอะ ท่องจำกันไว้ จำให้ขึ้นใจ เราจะได้ไม่ลืม
สิบคูณหนึ่งเท่ากับสิบ สิบคูณสองเป็นยี่สิบ สิบคูณสามเป็นสามสิบ สิบคูณสี่เป็นสี่สิบ สิบคูณห้าเป็นห้าสิบ สิบคูณหกเป็นหกสิบ สิบคูณเจ็ดเป็นเจ็ดสิบ สิบคูณแปดเป็นแปดสิบ สิบคูณเก้าเป็นเก้าสิบ สิบคูณสิบเท่ากับหนึ่งร้อย สิบคูณสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบคูณสิบสองเป็นร้อยยี่สิบ
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ เช้ามาเรียนหนังสือนะคะ ตื่นมาก็อย่าลืมก่อนเรียนวิชาคณิตศาสตร์ทำอะไรท่องสุคูณท่องกันหรือยังคะ ครูก็เอาสุคูณมาฝากเพื่อนนักเรียนเนี่ยได้ท่องกันให้แม่นมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะวันนี้เราก็ยังคงเรียนเรื่องของการหารเหมือนเดิม สองวันแล้วนะคะครูเอาการ์ตูนมาให้ดู เมื่อวานเราเรียนเรื่องของการหารยาวแสดงวิธีการหารยาวพอเข้าใจไหมคะไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ครูก็มีการ์ตูนสนุกสนุกเรื่องของวิธีการแสดงวิธีการหารยาวมาให้นักเรียนได้เรียนรู้และทำความเข้าใจอีกนะคะ การจริงๆอ่ะการหารยาวเนี่ยมันเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะคะไม่ยาก นักเรียนค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะอ้าวพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปดูการ์ตูนพร้อมกันเลยค่ะ
การหารยาวตอนที่สอง
คุณพ่อคะ โจทย์ข้อนี้ยากจัง คุณพ่อช่วยอธิบายให้พลอยฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิลูก ไหนขอพ่อดูหน่อย โจทย์ข้อนี้เป็นการหารที่ตัวตั้งมีสองหลัก ตัวหารมีหนึ่งหลัก และผลหารมีสองหลัก เวลาพลอยคิด พลอยต้องค่อยๆคิดทีละหลักนะลูก อย่างโจทย์ข้อนี้เขาให้หาว่า สี่สิบ หารด้วยสองเท่ากับเท่าใด สี่สิบ ก็คือ สี่สิบ กับศูนย์หน่วย แบ่ง สี่สิบ เป็นสองกลุ่มเท่าๆกัน จะได้กลุ่มละ ยี่สิบ นั่นคือ สี่สิบ หารด้วยสองเท่ากับ ยี่สิบ โดย สี่สิบ เป็นตัวตั้ง สอง เป็นตัวหาร และ ยี่สิบ เป็นผลหาร แล้วถ้าพลอยต้องการหาคำตอบด้วยวิธีการหารยาวเหมือนที่โจทย์บอก ขั้นตอนแรกพลอยต้องหาในหลักสิบก่อน ไหนพลอยลองทำให้พ่อดูสิลูก
สี่สิบหารด้วยสองนำสองไปหารสี่สิบ นั่นคือสี่สิบหารด้วยสองเท่ากับเท่าใด คิดจากสองคูณยี่สิบหรือสองคูณสองสิบเท่ากับสี่สิบใส่ยี่สิบที่ผลหารแบบนี้ ใส่สี่สิบที่ด้านล่างของตัวตั้งแบบนี้ สี่สิบลบด้วยสี่สิบเท่ากับศูนย์ลบกันหมดพอดีเลยดังนั้นสี่สิบหารด้วยสองเท่ากับยี่สิบใช่ไหมคะพ่อ
ใช่แล้วล่ะลูก ไหนลองมาดูข้อถัดไปกันบ้างนะ แปดสิบสี่ หารด้วยสอง พลอยต้องนำสองไปหารแปดในหลักสิบก่อน นั่นคือ แปดสิบ หารด้วยสองเท่ากับเท่าใด คิดจากสองคูณสี่สิบเท่ากับแปดสิบ ดังนั้นใส่สี่ที่ผลหารในหลักสิบ
เอ๊ะ แล้วทำไมถึงไม่ใส่สี่สิบเลยล่ะคะ
ก็เพราะว่าเรายังต้องหาในหลักหน่วยด้วยยังไงล่ะจ๊ะ พลอยเห็นไหมจ๊ะว่าตัวตั้งคงเหลือ แปดสิบสี่ ลบด้วย แปดสิบ เท่ากับ สี่ ในหลักหน่วย เราต้องนำสองไปหารสี่ในหลักหน่วย คิดจากสองคูณสองเท่ากับสี่ ดังนั้น สี่ หารด้วยสองเท่ากับสอง เราก็ต้องใส่สองที่ผลหารในหลักหน่วยแบบนี้จ้ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ดังนั้น แปดสิบสี่ หารด้วยสอง ก็เท่ากับ สี่สิบสอง นั่นเอง เอ น้องๆเข้าใจเหมือนที่พลอยเข้าใจกันหรือเปล่าเอ่ย เรามาทดสอบด้วยเกมสนุกๆนะคะ ให้น้องๆหาผลหารต่อไปนี้ให้ถูกต้อง คุณพ่อคะ แล้วถ้าหากเป็นการหารที่มีเศษล่ะคะ จะมีวิธีคิดเหมือนกันหรือเปล่า
เหมือนกันลูก อย่างโจทย์ข้อนี้ สามสิบห้า หารด้วยสามเท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้เราก็ต้องนำสามไปหารสาม สิบ นั่นคือ สามสิบ หารด้วยสามเท่ากับเท่าใด คิดจากสามคูณสิบหรือสามคูณหนึ่ง สิบ เท่ากับสามสิบ ดังนั้น สามสิบ หารด้วยสามเท่ากับสิบ ใส่หนึ่งที่ผลหารในหลักสิบ จากนั้นก็มาหารในหลักหน่วย ตัวตั้งคงเหลือ สามสิบห้า ลบด้วย สามสิบ เท่ากับห้า นำสามไปหารห้าในหลักหน่วย นั่นคือ ห้า หารด้วยสามเท่ากับเท่าใด คิดจากสามคูณหนึ่งเท่ากับสาม ดังนั้น ห้า หารด้วยสามเท่ากับหนึ่ง เหลือเศษสอง ใส่หนึ่งที่ผลหารในหลักหน่วย คำตอบก็จะเป็น สามสิบห้า หารด้วยสาม
ได้
สิบเอ็ด เศษสองจ้า
ว้า ยากจังค่ะ พลอยยังไม่เข้าใจเลย
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะ โจทย์ข้อนี้ เจ็ดสิบสี่ หารด้วยห้า เท่ากับเท่าไหร่ เราต้องนำห้าไปหารเจ็ดในหลักสิบนั่นคือเจ็ดสิบหารด้วยห้าเท่ากับเท่าใดคิดจากห้าคูณสิบเท่ากับห้าสิบดังนั้นเจ็ดสิบหารด้วยห้าเท่ากับสิบใส่หนึ่งที่ผลหารในหลักสิบ จากนั้นก็มาหารในหลักหน่วยตัวตั้งคงเหลือเจ็ดสิบสี่ลบด้วยห้าสิบเท่ากับยี่สิบสี่นำห้าไปหารยี่สิบสี่ในหลักหน่วยนั่นคือยี่สิบสี่หารด้วยห้าเท่ากับเท่าใด คิดจากห้าคูณสี่เท่ากับยี่สิบ ดังนั้นยี่สิบสี่หารด้วยห้าเท่ากับสี่เหลือเศษสี่ใส่สี่ที่ผลหารในหลักหน่วยแล้วเราก็จะได้คำตอบเจ็ดสิบสี่หารด้วยห้าได้สิบสี่เศษสี่นั่นเองจ้า
อย่างนี้นี่เอง พลอยเข้าใจแล้วค่ะ แต่วิธีการหารยาวยุ่งยากจังเลยนะคะคุณพ่อ พลอยอยากรู้จังค่ะว่ามีวิธีอื่นบ้างไหม
มีจ้าพลอยเรายังมีวิธีการหารยาวโดยวิธีลัดด้วยนะลูกเดี๋ยวพ่อจะสอนให้เอง อย่างโจทย์เมื่อกี้เจ็ดสิบสี่หารด้วยห้าเท่ากับเท่าใด เราสามารถเขียนแสดงการหารยาวโดยวิธีลัดได้แบบนี้จ้า เริ่มจากตั้งโจทย์การหารยาวเจ็ดสิบสี่หารด้วยห้านำห้าไปหารเจ็ดสิบได้หนึ่งสิบเหลือสองสิบ ใส่หนึ่งที่ผลหารในหลักสิบแบบนี้ ส่วนที่เหลือสองสิบหรือยี่สิบหน่วย รวมกับสี่หน่วยได้เป็นยี่สิบสี่หน่วยห้าหารยี่สิบสี่หน่วยได้สี่หน่วยเหลือสี่หน่วยใส่สี่ที่ผลหารในหลักหน่วยเราก็จะได้คำตอบเหมือนกันคือเจ็ดสิบสี่หารด้วยห้าได้สิบสี่เศษสี่จ้ะพลอย
การหารยาวโดยวิธีลัดเร็วกว่าจริงๆด้วยค่ะ แต่พลอยก็ยังไม่เข้าใจเลยค่ะคุณพ่อ
ถ้าอย่างนั้นเรามาลองทำไปพร้อมๆกันสักหนึ่งตัวอย่างนะจ๊ะ แปดสิบห้าหารด้วยเจ็ดนำเจ็ดไปหารแปดสิบจะได้เท่าไหร่จ๊ะ ได้หนึ่งสิบเหลือหนึ่งสิบ ดังนั้นใส่หนึ่งที่ผลหารในหลักสิบแบบนี้ แล้วเราเหลืออยู่อีกเท่าไหร่นะ ใช่แล้วจ้าจะเหลือสิบห้าหน่วย มาจากหนึ่งสิบหรือสิบหน่วยรวมกับห้าหน่วยจะได้เป็นสิบห้าหน่วย หลังจากนั้นเราก็นำเจ็ดไปหารสิบห้าหน่วยได้สองหน่วยเหลือหนึ่งหน่วย ใส่สองที่ผลหารในหลักหน่วยดังนั้นแปดสิบห้าหารด้วยเจ็ดได้สิบสองเศษหนึ่ง
เอาล่ะค่ะน้องๆ ดูเหมือนว่าพลอยกำลังสนุกกับการหารยาวเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงคราวที่น้องๆ จะร่วมทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันดูบ้างแล้วล่ะค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
ให้น้องๆหาผลหารต่อไปนี้ให้ถูกต้อง สี่สิบเก้า หารด้วยสี่ เท่ากับเท่าไหร่ สามสิบสี่ หารด้วยสาม เท่ากับเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า หารด้วยสี่ เท่ากับเท่าไหร่ ห้าสิบเอ็ด หารด้วยสอง เท่ากับเท่าไหร่ แปดสิบเก้า หารด้วยแปด เท่ากับเท่าไหร่ กำลังสนุกอยู่เลยนะคะน้องๆ น่าเสียดายที่วันนี้เวลาหมดลงเสียแล้ว น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
อ้าวหลังจากที่เราดูวิดีโอไปสองตอนและเรื่องของการแสดงวิธีทำการหารยาววันนี้นะคะลองมาฟังดูว่ามันคืออะไรถ้าใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังอีกรอบนะคะอ้าวนักเรียนเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะนักเรียนดูข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเนี่ยโจทย์เขาบอกว่าสามร้อยแปดสิบเจ็ดหารสามเขาให้ ทำหารสั้นกับหารยาวใช่ไหมครูเอาหารยาวก่อนนะวันนี้ครูบอกเลยการบ้านเนี่ยเอาแค่หารยาวนะคะเพราะฉะนั้นยังไม่ยังไม่ทำหารสั้นนะคะยังไม่ทำหารสั้นเอาการบ้านทำแค่หารยาว อ้าวดูซิว่าทำยังไงนักเรียนก็ สามร้อยแปดสิบเจ็ดหารสาม ตัวหารจะอยู่ข้างนอกการหารนะคะตัวหารจะอยู่ด้านนอก ตัวตั้งจะอยู่ด้านใน ตัวตั้งจะอยู่ด้านในแล้วการหารเนี่ยมันจะต่างจากการบวกลบคูณยังไง ครูบอกแล้วว่าการบวกลบแล้วคูณเราจะทำที่หลักหน่วยก่อนใช่ไหมถ้าปกติการบวกลบแล้วคูณเราจะทำที่หลักหน่วยก่อน จากหลักหน่วยขยับมาหลักสิบหลักร้อยแต่ถ้าเป็นการหารเราจะทำจากหลักที่มากที่สุดก่อน ไปหาหลักหน่วย นะคะเราจะทำจากหลักที่มากที่สุดไปหาหลักหน่วย แล้วก็คำตอบจะอยู่ที่ไหนนี่เลยอยู่ด้านบนด้านบนตรงนี้คำตอบนะคะคำตอบของการหารมันจะอยู่ด้านบนตรงนี้ อ่ะ นะคะอ่ะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วมาทำพร้อมกันการหารอ๋อขอบอกอีกนิดนึงการหารหารทีละหนึ่งตัว ถ้าหารไม่ได้ก็ค่อยขยับไปตัวต่อไปแล้วเอามารวมกันนะคะเอาอันดับแรกเลย สามเป็นตัวหารหารตัวตั้งคือสาม ก็หมายว่าสามคูณอะไรได้สาม สามหนึ่งสาม สามคูณหนึ่งได้สามเพราะฉะนั้น ตรงนี้ หนึ่งใส่ไหนหนึ่งใส่ข้างบนเดี๋ยวครูขออนุญาตลบอันนี้เดี๋ยวจะมองไม่ชัด นะคะ สามคูณหนึ่งได้สาม นักเรียนเห็นไหม สามคูณหนึ่งคำตอบที่ได้คือสามพอดีเป๊ะเลยเสร็จแล้วยังไงต่อเอามาลบลบกับอะไรลบกับผลคูณ ผลคูณนะคะ สามคูณหนึ่งได้สามใช่ไหม นี่เลยอ่ะนี่ พอดีฉะนั้นสามคูณหนึ่งได้เท่าไหร่ ได้สาม หารทีละตัวโดยเริ่มจากหลักที่มากที่สุด เพราะฉะนั้นสามตัวนี้มาจากไหนก็มาจากสามคูณหนึ่ง สามคูณหนึ่งได้สาม พอดีเพราะฉะนั้นสามลบสามเหลือ ศูนย์ การหารหารทีละหลักโดยเริ่มจากหลักที่มากที่สุด ตัวต่อมาอันนี้หารได้พอดีลบพอดีหมดเลยไม่มีอะไรเลยก็เหลือศูนย์ต่อไปดึงอะไรลงมาดึงแปดลงมาตัวตั้งตัวต่อไปที่เราจะหารคือแปดเราก็ดึงแปดลงมานะคะ แปด สามคูณอะไรได้แปดอ่าขอลบอันนี้ก่อนนะจะได้ไม่งงนะคะ สามคูณอะไรได้แปดก็ท่องไป สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้าเกินแล้วถ้าสามคูณสามได้เก้ามันเกินตัวตั้งแค่แปดเพราะฉะนั้นเราก็จะลดลงมาหนึ่งหลักหนึ่งตัวนะคะลดลงมาเพราะฉะนั้นก็จะได้แค่สามคูณสอง สามคูณสองได้หก นะคะ คำตอบตรงเนี้ยต้องไม่เกินตัวตั้งนะตัวคูณที่ได้ต้องไม่เกินตัวตั้งเพราะฉะนั้น เราก็เอามาทำอะไรลบลบกับอะไรล่ะสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก ใช่ไหมคะเพราะถ้าสาม สาม เก้ามันเกินเพราะตัวตั้งมันแค่แปดเพราะฉะนั้นเราก็ ลดลงมาอันหนึ่งก็คือสามคูณสองได้หกก็ลบกับหกบางคนถามเอ๊ะหกมาจากไหนครูหกก็มาจากสามคูณสอง สามคูณสองตรงนี้ไงลูก สามคูณสองคำตอบตัวลบก็คือผลคูณนี่ สามคูณสองคือหกอ้าว ลบไม่หมดก็ไม่เป็นไร ต่อมาแปดลบหกเหลือเท่าไหร่แปดลบหกเหลือสอง ช่างมันเหลือก็ไม่เป็นไรตัวต่อมาเราดึงลงมาดึงตัวตั้งตัวต่อมาลงมาก็คือเจ็ด แล้วนับรวมกันเมื่อกี้แปดลบหกเหลือสองใช่ไหมคะนับรวมกันเป็นสองกับเจ็ดนับรวมเป็นยี่สิบเจ็ดไม่ใช่เอาสองตัวมาบวกกันนะคะนับตามหลักสิบกับหลักหน่วยเลยเพราะฉะนั้น แปดลบหกเหลือสองดึงเจ็ดลงมาเพราะฉะนั้น ยี่สิบเจ็ดนับรวมเป็นยี่สิบเจ็ดเพราะว่าเมื่อกี้เราลบแล้วมันยังไม่หมดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็นับรวมเป็นยี่สิบเจ็ดต่อไปสาม สามคูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ดก็ท่องไปสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดพอดีเลยใช่ไหมคะสาม เก้า ยี่สิบเจ็ดพอดีเพราะฉะนั้น คำตอบเก้าใส่ข้างบน ให้ตรงกับหลักของมันนะคะแล้วก็ลบลบด้วยอะไรลบด้วยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมาจากไหนตัวลบมาจากไหนตัวลบก็มาจากสามคูณเก้า สามคูณเก้าได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดลบยี่สิบเจ็ดเหลือ ศูนย์เพราะฉะนั้น ตัวตั้งหมดหรือยังตัวตั้งหมดแล้วตัวตั้งหมดแล้ว แล้วนักเรียนดูนะถ้าเกิดว่า ตัวตั้งหมดแล้วตรงนี้เป็นศูนย์ แสดงว่าไม่มีเศษ ลบหมดเกลี้ยงแล้ว ตัวตั้งก็หมดแล้ว เป็นศูนย์ แสดงว่าไม่มีเศษ เวลาตอบเอาตรงไหนไปตอบ ก็ตัวคำตอบด้านบน ตัวคำตอบด้านบนไปตอบนะคะ เพราะฉะนั้น สามร้อยแปดสิบเจ็ด หารสาม ได้เท่าไหร่ คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คำตอบของมันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้น ข้อที่หนึ่งครูก็เสร็จแล้วนะคะ ส่วนเหลืออีกสองข้อนะคะ นักเรียนไปทำต่อนะคะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเสร็จแล้วนะ ข้อหนึ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้ทำการบ้านทำแค่หารยาวนะคะ หารยาวนะคะ การบ้านวันนี้นะคะ ก็ทำแค่ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนี่แหละ ไปทำข้อสองกับข้อสามต่อนะคะ ข้อสองกับข้อสามต่อ ทำเฉพาะหารยาวนะ ฝั่งหารสั้นอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน เอาเฉพาะหารยาวก่อนนะคะ ฝั่งหารสั้นปล่อยมันไว้ก่อนนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ